เราต้องให้ความรู้บางพรรคเนี่ยพรรคแกนนำเนี่ยโฆษณาใช้นวัตกรรมนำอะไรสักอย่างหนึ่งจะสร้างรายได้เกษตรกรจะร่ำรวย วันนี้ถามว่า 2 ปีที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเกษตรกรจนลงเท่าไหร่หนี้สินพอกพูนเท่าไหร่ เพราะคุณไม่ได้ช่วยเขาเลย
อืม
การช่วยไม่ได้ช่วยไปประกันไปจำนำพี่เป็นรัฐมนตรีเกษตรนะสินค้าที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรพี่ไม่เคยทำเรื่องประกันและจำนำและพี่พาเขาพัฒนาจนเขารอดได้
ค่ะ
แต่เสียดายไม่มีใครทำต่อ จนทุกวันนี้กลับมาเป็นปัญหาเดิมอีก เราต้องให้เทคโนโลยีให้โอกาสเขาเข้าถึงแหล่งทุนทำเรื่องการตลาดให้เขายกระดับราคาสินค้าเขาด้วยการแปรรูป นี่คือสิ่งที่ลงทุนน้อยมาก และยิ่งมีเดี๋ยวนี้เทคโนโลยียิ่งง่ายใหญ่เลย แต่เราไม่ทำเพื่ออยากให้เขาจนแบบนี้ แล้วจะได้เอาเงินไปอุดหนุน แล้วก็โกงกินในเงินอุดหนุน คือค้าขายกับความยากจนของเกษตรกร
อืมอืม ค่ะ
อันนี้คือเลวทรามสุดๆนะคะ
ค่ะ